สวัสดีครับ แอด Dream นะครับ อืม วันนี้เราก็มาตาม อืม ZMT นะครับ ZMT ZipMex กับ กับเหรียญ TOK นะครับ เหรียญ TOK เอาลงนะครับ ลง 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 บอกแล้วว่าลงยังไม่สุดนะครับ อืม ลงอีก ตามกันต่อนะ หนึ่ง สอง ลงเว็บ สาม สาม ยังไม่จบนะ ตรงนี้เพิ่งเป็น สาม สี่ เมื่อวานมีกระทุ้งหลอกด้วยนะครับ เห็น แอดมองว่า อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยจะเป็นซีนที่ ซีนที่เอาเป็นไว้เป็นจุดวัดนะครับ ปรากฏว่าดีด ดีดขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเก้า นะครับ หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็ตบกลับลงไปนะครับ <laughs> ลงต่อ ลงต่อครับ ZipMex อ้อแหละ หกสิบเจ็ดสิบ บาทนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะ อันนี้พูดเพื่อความบันเทิงของแอดนะครับ <laughs> ไม่รอด อืม อืม เว็บตรงนี้เป็น เว็บสามนะครับ ลงเว็บสามยังไม่จบเลย <coughs> เดี๋ยว drop time frame ลงไปที่หนึ่งชั่วโมง เราอยู่ตรงไหนกันแล้วนะครับ ตรงนี้หนึ่งนะ หนึ่ง เอ บี ซี rebound สอง เว็บสอง ตรงนี้เรายังอยู่ใน อ่า แอดมองเป็น trending impulse นะครับ เว็บสาม เว็บสามยังไม่ ยังไม่ complete นะครับ อ่ะ ความเดิม ความเดิมนะ หนึ่ง impulse ขาลงนะครับ สอง อ่า ZipMex ถ้าใครตามไม่ทัน อ่า ย้อน ย้อน ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ZipMex นะ ZMT ลงมาตรงนี้ อ่า ซับเว็บย่อยนะครับ หนึ่ง เอ บี ซี สอง ลง สาม นะ A B C นะครับ สอง รูดลงมา สาม A B C ตรงนี้แอดมองว่าสี่ไม่ใช่แล้ว ถ้าแบบนี้นะครับ สี่ต้องอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เวฟสี่ ลงห้านะครับ ห้าอยู่ตรงไหน ห้าต้อง ห้าทำนิวโลไหม ดูถ้าห้า ห้าทำนิวโลอาจจะดีดสูงหรืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นสี่ แล้วจบห้าไปแล้วนะครับ ทำห้าเฟล แล้วก็เป็นเวฟสามอยู่บริเวณนี้นะครับ เวฟสามของชุดนี้ แล้วตอนนี้คือเวฟสี่อ่ะ อืม แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เวฟสี่เตรียมลงห้า ทำห้าเฟลไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ถ้าหลุดเนี่ยคือ ยาวนะครับ อืม ตรงนี้เพิ่งเวฟสามนะ ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ยัง ยังไม่มั่นใจ หรือสี่อยู่ตรงนี้ก็ได้ สี่เตรียมลงห้านะครับ หาเวฟห้า ชัก เดี๋ยวจะใช้วิธี อ่า ชักร้อยแล้วกัน ชักร้อย ก็ อ่ะ เวฟสาม ไว้ตรงนี้นะ เวฟห้ามันเป็นเวฟที่ไม่มีเป้านะครับ ส่วนใหญ่เทพๆทั้งหลายเนี่ยจะตายกันเวฟ เวฟสี่ไปเวฟห้านะครับ เวฟที่ เวฟที่ไม่น่าลงทุนแล้วนะ เวฟที่ไม่น่าเล่น ขา short นะ ขา short ขา long อะไรก็ตามนะครับ จะตายกันตรง wave สี่ไป wave ห้า เพราะว่า wave สี่ก็เงื่อน เงื่อนไขก็เยอะนะครับ wave สี่มันเป็นได้สองแบบ สี่ถอยลึก สี่ถอยตื้นนะครับ ก็อ่ะมอง wave สามตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการถอยใหญ่ๆหนึ่งที แถวแถวแปดสิบสี่บาทนะครับ wave สาม แล้วก็ถอย อ่ะ ถอยหนึ่งทีตรงนี้ sideway ถอยสี่ก็ได้ สี่นะ แล้วก็ลง wave ห้าอีก แถวแถวโน่นแหละ หกสิบ เจ็ดสิบบาทนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เหรียญนี้นะครับ ลงต่อครับ ลงต่อ อืม จบนะครับ ไปเหรียญต็อก TOK นะครับ <coughs> TOK มุมมองนะครับ มุมมองก็ มองเป็นหนึ่ง หนึ่ง impulse ชุดแรกของเว็บสามนะครับ ใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ อืม แล้วนี่เป็น flat ไม่ยอมขึ้นเลย อืม เอาแบบนี้นะ เหมือนเดิมนะ ความเดิม อืม เครื่องหมาย ใช้เครื่องหมายนี้นะครับ ใช้สัญลักษณ์นี้ หนึ่งจุดแปดนี่น่าจะจบ แถวนี้แหละ อ้าว แถวนี้ เว็บสอง สองน้อย ตามเว็บนี้อยู่ ว่ามันจบหรือยัง ถ้าจบแล้วก็ขึ้นนะ หนึ่งถอยสองนะครับ หนึ่งถอยสองต้องเป็น correction A B C ส่วนขา A จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขา C จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรื่องของมันนะครับ เรื่องของมัน แอดไม่ลง ไม่ลงแล้วเหรียญตอก ไม่ลงลึก เดี๋ยวจะงง A B C correction A B C ตรงนี้วัดแล้วเมื่อวานวันก่อนนะครับ ก็เป็น ก็เป็น flat อ่า ลงจบหรือยังนะครับ แอดก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าจบหรือยัง แต่แถวนี้แหละนะครับ แถวแถวนี้ อาจจะจบแล้วก็ได้นะครับ ก็เป้าเหมือนคลิปก่อนนะครับ สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดสาม แถวนี้ก็ได้ อ่ะ อาจจะถึง หนึ่งจุดห้า เนี่ย ก็เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขการจะเป็น อ่า ขึ้น การจะเป็นเว็บสองนะ ต้องไม่หลุดจุดเกิดนะครับ ตรงนี้ อืม คือมองว่าตรงนี้เป็นเว็บหนึ่ง หนึ่ง ทำ correction flat running flat ทิ้งลงมาเว็บสอง เตรียมขึ้นเว็บสาม ตรงนี้คือเว็บหนึ่งของ next degree ถัดไปนะครับ เว็บหนึ่งของเว็บสาม impulse เว็บสามต้องขึ้นเป็น impulse นะครับ อืม ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ขึ้นหรือยังเนี่ย ไม่ขึ้นสักทีนะครับ เดี๋ยวรอจบเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับ เนี่ยแหละ แถวนี้แหละ แถวนี้ แต่ต้องไม่หลุด ไม่หลุดโลนะครับ ตามกฎคือต้องไม่หลุดโล ขึ้นเลยก็ได้นะเนี่ย หรืออาจจะลงมาไซด์เวย์แถวนี้แล้วก็ขึ้นนะครับ อืม หกบาทนะ หกบาท เจ็ดบาทนะ เว็บสาม เว็บถัดไป ก็ยังพูดคำเดิมนะครับ แอดยังพูดเหมือนเดิมว่าเว็บสามมันขึ้นเท่าไหร่ก็ได้นะ มันเป็นเว็บส่งนะครับ มันเป็นเว็บส่ง เว็บสาม แล้วก็ไอ้เว็บสามเนี่ย มันเป็นเว็บที่น่าเล่นที่สุด น่าลงทุนที่สุดนะครับ เพราะมันมันมันไกลแต่มันต้องฟอร์มมาเป็นหนึ่ง สองแล้วนะครับหนึ่ง สองเนี่ย wave ต่อไปคือ wave สาม นี่แหละ นะครับ อืมก็รอดูกันนะครับรอดูกันว่าลงสุดเมื่อไหร่ลงสุดแล้วจะขึ้นต่อไหมนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน แต่เมื่ออ่า step แรกนะครับเมื่อจบชุดของ flat นะครับ correction flat zigzag เนี่ยมันจะต้องดีดเปรี้ยงของ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ off B ก่อนอันดับแรกนะเหมือนเดิมนั่นแหละแอดก็พูดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนทุกคลิป อ่าตรงนี้เป็น B เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือ B of flat นะครับ A แล้วก็ C อ่าเดี๋ยวแอดจะลบทั้งหมดปึ๊บ <coughs> เมื่อมันจบนะครับสักแห่งสักที่แถวนี้นะครับเมื่อมันลงสุด มันจะต้องดีด อ่าถ้าสมมุติสุดตรงนี้นะครับ มันก็ต้องดีดเปรี้ยงสอง สองบาทเก้า ขึ้นมาแบบนี้ดีดเพี้ยขึ้นมานะครับแล้วก็ย่อหนึ่งทีแล้วขึ้นอ่า เคสที่หนึ่งนะครับ กรณีที่ลงมาสุดแค่นั้นนะครับ เคสที่สอง กรณีลงมาอีกถึงบาท บาทเจ็ดนะครับ ถึงบาทเจ็ด ก็จะลงมา แล้วก็ดีดเปรี้ยงขึ้นมาสองบาทแปดแล้วก็ย่อหนึ่งทีแล้วก็ขึ้นต่อ แบบนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ท็อป แถวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ เป้าไกลอยู่นะเป้าไกล เวลาดันมันดันดันสูงเวลาขึ้นส่งมันส่งแรงนะครับ ถึงเหมือนเหมือนตอนที่ short อ่ะก็พูดตลอดว่า เวลา short นะ <laughs> ระวังระวังให้ดีนะครับแต่ขึ้นสุดมันก็ต้องลงนั่นแหละพอตอนอ่าเหมือนเหมือนเหรียญอะไรอะลูน่าลูน่านะครับ ที่ short กัน แต่พอขึ้นสุดยังไงมันก็ต้องลงนะครับพอถึง พอเวลามาถึงนะ แล้วก็ตัวนี้อย่ามองแต่เป้าอย่างเดียวนะครับ stop loss ก็ถ้าหลุดนี้ก็ต้อง stop แล้วเพราะมันผิดเงื่อนไขการเป็น impulse ขาขึ้นแล้วนะครับ ถ้าหลุดลงมา หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์เก้าเนี่ยก็ก็ต้อง stop แล้วแหละนะครับ ค่อยมาตั้งหลักใหม่ อืม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตามกันต่อ ZMT กับ TOK นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ